สวัสดีครับผมที่นี่ร้าน Thunderbike พระราม 5 ศูนย์รวมรถบิ๊กไบค์มือ 2 คุณภาพดีและราคาถูกกว่า 120 คันนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพามาชมคลิปรอบคันของ CB650F ปี 2014 คันนี้กัน รถคันนี้จะบอกว่าแต่งคาร์บอนแบบ full fairing เลยนะฮะ เลขไมล์เพียง 25,000 กิโลนะครับกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG ฮะ ประกับคันเร่งแต่งโดมิโนครับผม นี่ครับ เบาะแต่งนะครับเบาะนั่งแต่งชิวหน้าแต่งทรงสูงครับ นี่ฮะ part คาร์บอนแท้ทั้งคันนะครับนี่ฮะเป็นคาร์บอนแท้เลยกันล้มล้อหน้าครับผม ยางหน้าหลังเต็มๆนะครับ คันนี้มี balance โช้คหน้ามาให้ด้วยการ์ดหม้อน้ำแต่งครับผม นี่ฮะคอท่อนะครับเป็นไทเทเนียมนะฮะแบบ full system เลยนะฮะไทเทเนียมแท้เลย นี่ครับ part คาร์บอนแท้ ครอบเฟรมคาร์บอนแท้ครับนี่ฮะงานไทเทเนียมต้องบอกว่างานเชื่อมสวยมาก พักเท้าแต่ง นี่ครับครอบ swing arm สวิงแล้วก็บังโคลนหลังเป็นคาร์บอนแท้ ปลายท่อของ Akrapovic นะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันดีกว่า นี่นะครับ ครับ fairing ด้านท้ายเป็นคาร์บอนแท้เหมือนกันนี่นะครับ ยางหลังเต็มๆครับ ไฟท้ายแต่งแบบ LED นะฮะ โซ่สเตอร์แต่งครับ รถสภาพสวยครับของแต่งต้องบอกว่าจัดเต็มทั้งคันคันนี้มี Quick Shifter ด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ ของแต่งจัดเต็มจริงๆ เนี่ยคอท่อด้านซ้ายสวยมากๆครับผม สำหรับท่านใดสนใจนะครับต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เนี่ยราคาตั้งไว้อยู่ที่ 199,000 บาท ฟรีดาวน์นะครับค่าจัดไฟแนนซ์ลด 50% นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับ เรามีที่ปรึกษาการขายคอยให้คำแนะนำกับท่านอยู่นะครับผมยังไงผมก็ฝากร้าน Thunderbike พระราม 5ด้วยครับฝากกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ